สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ตลาดทองคำกันสักนิดหนึ่งเนาะทองคำวันนี้เนาะปิดบวกเล็กน้อยนะครับ โดยได้แรงหนุนนะครับจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีนะเหลือเพียงแค่ 4.24% เท่านั้นเองเนาะรวมทั้งความหวังว่าเฟดนะครับจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ขณะที่นักลงทุนก็จับตาการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า PCE ในวันศุกร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้นะครับราคาตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะว่านักลงทุนก็ยังจับตาข่าววันศุกร์นี้อยู่นะครับอาจจะวันนี้ก็ได้รับผลนะครับจากการที่พันธบัตรลดลงแล้วก็ปิดบวกมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูใน Time Frame H4 นะครับจากการที่เราวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วตอนนี้ ราคายัง sideway อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมองเป็นรูปแบบคล้ายๆ Head and Shoulder ก็ได้นะครับหรืออาจจะมองเป็น Triangle ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เพราะฉะนั้น เรื่องของเทคนิคตอนนี้ยังไม่ชัดเจนมากนักนะ แต่ถ้าเกิดในมุมมองระยะสั้นนะครับราคาอาจจะ ลงมาได้อีกนะครับเพราะว่าใน ช่วงสวิงเนี่ยนะครับช่วงตรงนี้นะครับก็จะเป็น แนวรับในตอนนี้นะก็คืออยู่ที่ประมาณ 2,155 นะครับจนถึงประมาณ 2,147 นะครับกรอบราคานี้เป็นแนวรับปัจจุบันล่าสุดของ H4 เลยนะครับ แล้วก็แนวต้านนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,202 นะครับจนถึงประมาณ 2,210 นะครับซึ่งกรอบราคานี้นะก็เป็นช่วงที่ราคาเล่นอยู่นะหากยังไม่ทะลุไปทางใดทางหนึ่งนะครับแสดงว่าราคายังไม่เป็นแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เน้นระยะสั้นไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวต่อมานะครับไปดูเรื่องของน้ำมันดิบ WTI นิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ปิดลบนะครับจาก Time Frame Day ก็จะเห็นว่าเป็นแท่งแดงนะซึ่งในตอนแรกนะครับราคาน้ำมันก็ขึ้นไปก่อน อยู่เหนือระดับ 82 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลโดยได้แรงหนุนจากการที่รัฐบาลรัสเซียนะสั่งให้บริษัทต่างๆปรับลดการผลิตน้ำมันลงในไตรมาสที่ 2 เพื่อให้รัสเซียนะครับบรรลุเป้าหมายการผลิตที่ระดับ 9 ล้านบาร์เรล ต่อวันภายในเดือนมิถุนายนนะครับแต่ราคาน้ำมันปิดตลาดนะก็เริ่มอ่อนแรงลงนะเนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อและการประเมินสถานการณ์ในตะวันออกกลาง รวมทั้งสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่รัสเซียและยูเครนนะต่างก็โจมตี โครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานของกันและกันนะก็ทำให้ราคาพลังงานนั้นลดลงนะครับในตอนนี้ เนี่ยส่วนในทางเทคนิคแล้วนะครับยังมองว่าโครงสร้างราคายังขึ้นต่อได้นะครับเพราะว่าแนวรับปัจจุบันนี้ อยู่บริเวณ 79.74 นะจนถึงประมาณ 78.81 ตรงเนี้ยนะครับ เป็นโซน demand ที่น่าสนใจอยู่นะครับ ยังไม่หลุดลงนะ เราก็ยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งเป้าหมายที่คาดว่าจะขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าหากหลุด 83 ขึ้นมานะ ก็จะอยู่ราวๆนี้อยู่ที่ประมาณ 86.5 ถึง 88.1 นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ กว่าราคาจะขึ้นไปถึงนะ อันนี้ถ้าเกิดใครที่รอช้อนน้ำมันนะ ก็ให้โฟกัสที่บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้ก็ ที่สำคัญมีแค่ข่าวเดียวก็คือตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีนะประกาศนะสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะก็คาดการณ์ว่าจะลดลงนะครับ โอเคนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะ ถ้าเกิดใครที่เทรดน้ำมันอยู่แล้วก็ระวังนิดนึงส่วนพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีประกาศ GDP ทั้ง 2 สกุลก็คือสกุลเงินปอนด์แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์นะครับ ช่วงประมาณบ่าย 2นะครับ เป็นของปอนด์นะ ส่วนทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเป็นของดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขที่ควรโฟกัสก็คือตัว GDP นะครับ เพราะว่าตัวสวัสดิการการว่างงานของอเมริกาเนี่ย ตัวเลขไม่ได้ออกมา เยอะ หรือน้อยกว่าครั้งก่อนสักเท่าไหร่นะที่คาดการณ์นะครับ ส่วน GDP เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูตัวเลข GDP เป็นหลักครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าวนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ